ใส่เสื้อก่อนแป๊บคุณแม่อย่าเพิ่งถ่าย
ครับ ได้
อย่าเพิ่งถ่ายครับเราแป๊บนะพ่อครับ พรุ่งนี้ซื้อมาหกเค้กนะ จะจะ
ไปไหนล่ะ มาตรงนี้ดิ เตรียม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่ง
action
action ขอใส่เสื้อก่อน
ครับ
ถือไว้ก่อนอันก่อนนะครับ อันนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่ แม่อย่าเพิ่งถ่ายนะ ให้จะบอกโอเคก่อนนะ
ครับผม อ่าโอเค
ยัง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 ไม่พอยังไม่พอ
อืม action
ถนนทุกเส้นย่อมมีจุดหมายถนนทุกสายย่อมมีคนเดิน
อีกรอบสิ
ถนนทุกเส้นย่อมมีจุดหมายถนนทุกสายย่อมมีจุดเนิน
อืม
อุ้ยจุดหมายเอาใหม่เอาใหม่ถถนนทุกเส้นย่อมมีจุดหมายถนนทุกสายย่อมมีคนเดิน
<laughs> โอเค
ไปก่อนนะ
ปิดน้ำด้วยค่ะลูก